สวัสดีครับ พบกับเรา Revaholix กันอีกครั้ง วันนี้เรามีข่าวสารหรือสาระยานยนต์ใหม่ๆ มานำเสนอเช่นเคย มาชมกันเลยครับ เมื่อประมาณปีสองปีก่อน ผมได้ลองเข้าเว็บไซต์ของ Indian แล้วพบว่ามอเตอร์ไซค์รุ่น Chief นั้นได้หายไปเกือบทั้งหมด เหลือไว้เพียง Chief Vintage ที่ถูกตัดชื่อเหลือเพียง Vintage เท่านั้น นั่นทำให้ผมสงสัยว่า Indian จะทำอย่างไรต่อไปกับชื่อรุ่นในตำนานที่อยู่มาตั้งแต่ปี 1922 ที่ผ่านมาแม้ว่ารถแบ็กเกอร์หรือทัวริงของ Indian จะทำตลาดได้โดยไม่ถูกคู่แข่งสำคัญ อย่าง Harley-Davidson ทิ้งห่างมากนัก แต่ในประเภทรถครูเซอร์นั้น Chief ไม่สามารถต่อกรกับ Softail ได้เลย เนื่องจากมันใช้โครงสร้างเฟรมหลักร่วมกับรถในตระกูลทัวริงทำให้มันมีขนาดใหญ่โตเทอะทะเกินไป อีกทั้งยังปรับแต่งหรือ custom ยาก ซึ่งนับว่าเป็นจุดอ่อนที่ใหญ่มากสำหรับรถในแนวนี้ นั่นทำให้ Indian ต้องกลับมาทบทวนใหม่ว่าทิศทางต่อไปของ Chief จะเป็นไปในทางใด ไม่ต้องรอกันนานถึงปลายปี 2021 หรือข้ามไปปี 2022 แค่ช่วงต้นปีนี้ ทาง Indian ก็ได้เปิดภาพและข้อมูลของรถในลาย Chief โมเดลปี 2022 อันเป็นปีที่ชื่อ Chief จะมีอายุครบ 100 ปี ออกมาทั้งหมด 6 รุ่น แต่วันนี้เราจะมาพูดถึงรุ่นมาตรฐานอย่าง Chief และ Chief Dark Horse ก่อน All New Chief แตกต่างจาก Chief รุ่นที่แล้วแบบพลิกฝ่ามือเลยทีเดียวครับ เริ่มตั้งแต่ชุดเฟรมที่เป็นแบบท่อเหล็กกลมแทนอลูมิเนียมหล่อแบบเดิม โดยมันมีขนาดกระทัดรัดมากกว่า น้ำหนักเบากว่า เอื้ออำนวยให้ปรับแต่งได้ง่ายกว่า ทั้งยังปรับเปลี่ยนระบบกันสะเทือนหลัง มาเป็นแบบช็อคอัพคู่ ที่วางเฉียงในองศาที่ทำให้นึกถึงเฟรมแบบ hardtail ในอดีต ส่วนงานตัวถังก็มีบุคลิกแตกต่างออกไปเช่นกัน ชุดบังโคลนหน้าหลังแบบปลายงอนทรงเอกลักษณ์ของ Chief ถูกถอดทิ้งไปอย่างไม่ใยดี แล้วแทนที่ด้วยบังโคลนแบบตัดสั้นสไตล์ bobber ชุดไฟหน้าที่ถูกครอบด้วย nacelle ขนาดใหญ่ก็ตามไปติดๆ เหลือไว้เพียงชุดไฟหน้า LED ขนาดไม่ใหญ่นัก ซึ่งยกมาจากรถแทรกเตอร์รุ่น FTR นั่นเองทำให้ภาพลักษณ์โดยรวมของมันดูปราดเปรียวขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเลยทีเดียวครับ มิติตัวรถของ Chief ใหม่มากับความยาว 2,286 มิลลิเมตร กว้าง 922 มิลลิเมตร สูง 1,253 มิลลิเมตร ระยะฐานล้อยาว 1,626 มิลลิเมตร มุมเรกอยู่ที่ 29 องศา เบาะนั่งสูง 662 มิลลิเมตร น้ำหนักตัวรถรวมน้ำมันเต็มถังขนาด 15.1 ลิตร อยู่ที่ 304 กิโลกรัม ด้านขุมพลังนั้นยังคงเป็นบล็อก Thunderstroke ระบายความร้อนด้วยอากาศบล็อกเดิม ยังไม่ได้เปลี่ยนไปใช้บล็อกใหม่แบบระบายความร้อนด้วยน้ำ Power Plus ด้วยเหตุผลในเรื่องของการปรับแต่งที่ทำได้ง่ายกว่านั่นเอง โดยใน Chief รุ่นปกติจะเป็นขนาดความจุ 111 ลูกบาศก์นิ้ว หรือ 1,811 ซีซี แรงบิด 146 นิวตันเมตร ที่ 3,200 รอบต่อนาที แต่ในรุ่น Chief Dark Horse จะขยับไปเป็นรุ่น 116 ลูกบาศก์นิ้ว หรือ 1,890 ซีซี แรงบิดเพิ่มขึ้นเป็น 162 นิวตันเมตร ที่ 2,900 รอบต่อนาที ระบบเบรกด้านหน้าเป็นแบบดิสเบรกเดี่ยว ขนาดจาน 300 มิลลิเมตร ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์แบบ 4 pot ด้านหลังเป็นดิสเบรกขนาดเดียวกับด้านหน้า ทำงานร่วมกับคาลิเปอร์ 2 pot ชุดล้อเป็นล้อแม็กแบบ two-tone ด้านหน้าเป็นขนาด 19 นิ้ว รัดด้วยยางขนาด 130/60 B19 ด้านหลังเป็นขนาด 16 นิ้ว รัดด้วยยางขนาด 180/65 B16 Indian Chief จะตั้งราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ 14,499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 451,000 บาทในรุ่นเริ่มต้น ไปจนถึง 17,499 ดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 545,000 บาท ในรุ่น Dark Horse ที่มาพร้อมกับสีเขียว Alumina Jade Smoke และสีเทา Stealth Grey ส่วนโอกาสที่มันจะจำหน่ายในประเทศไทยนั้น แทบจะ 100% เต็มเลยทีเดียวครับ แต่จะเป็นเมื่อไหร่ และตั้งราคาที่เท่าไหร่ คงต้องรอลุ้นกันอีกทีครับ ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับเรา กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกัน และอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อรับสาระยานยนต์ใหม่ๆได้ทุกวันครับ